วันนี้ชุ่มฉ่ำอุรามากค่ะ ดาว-เดือนแน่นมากๆนะคะ อีกคู่ค่ะมาจากโครงการประกวด CPC Freshy Boy and Girl นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ให้น้องๆแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจิตรภานุศรีโกสบาลครับ ชื่อเล่นชื่อนูครับ จากสาขาเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่1คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
อ๋อหนุ่มเศรษฐศาสตร์
นี่ชื่อเป็นมงคลมากชื่อเหมือนอาจารย์เลยได้ตำแหน่ง
อ๋อ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเจนนี่วาเนสซ่าอูเรค่ะ ชื่อเล่นเจนนี่ มาจากสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
อืมนะคะเรียนเกี่ยวกับการเงินทั้งสองคนเลยเนาะแล้วก็ได้ตำแหน่งดาว-เดือนด้วยนะคะเป็นไงวันนั้นใครมาชักชวนประกวดคะ
นี่
ก็รุ่นพี่ที่สาขาค่ะ
ค่ะ
หนูมีประกวดของสาขามาก่อนปะ
มีการ ค่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อคือเขาเลือกมา
อ๋อคัดเลือกมาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องผู้ชายเหมือนกัน
ครับผมรุ่นพี่สนับสนุนครับผม
เขาบอกว่ายังไงคะมาเจออุ๊ยหล่อจังเลยประกวดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อาจจะเป็นรูปร่างด้วยครับอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ รูปร่างด
รูปร่างคือยังไงีคะอธิบาย
ครับผม ก็
<laughs> ตัวสูงอย่างเงี้ย
ครับผม
ตัวสูง
ค่ะ
ประมาณเนี้ยครับ
ดู smart ไงพี่ปุ๋
อื
อะไร
ย
ม
วันนั้นไม่ได้เห็นอะไรวันนั้นแสดงอะไรนะ แสดงอะไรนะ
เป็นคล้ายๆโกโบริกับอัง
อ๋อ
มารินครับผม
มีโชว์ความสามารถพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
มีโชว์ วันนั้นมีโชว์ทุกคนทุกคณะ
น้องน้องเล่นอะไรนะเล่นละครเวทีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ครับผมมันจะเป็นคล้ายๆแบบเพลงครับแล้วก็ ตามตามจังหวะอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะเป็นเหมือนละครเพลงอย่างนี้
เดี๋ยวพี่ถือไปให้
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะเล่นเป็น
โกโบริ
โกโบริครับ
โกโบร
โกโบริ
ครั
ิ
นะคะแล้วน้องผู้หญิงโชว์ความสามารถพิเศษอะไร
บผม
เซิ้งกระโปค่ะ
คะวันนั้น เซิ้งกระโป
ใช่ค่ะ
อยากเรียนมาก
พี่ปุ๋ย
เรียนนานไหมอ่ะ
ก็ไม่นานนะคะ
ค่ะ
หนูเรียนรำอยู่แล้วป่ะ
เปล่าค่ะ รุ่นพี่สอนค่ะ
อ๋อคือไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อน
อ๋อคือมาฝึกโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อประกวดเลย
พี่ปุ๋ยสนใจมากเดี๋ยว
พี่ปุ๋ย
หลัง
สนใจรำกะโปใช่ไหมคะ
เป็นประเพณีทางอีสานเป็นการแสดงที่ดูร่าเริงดูแบบว่ากระฉับกระเฉง
อ๋อ เออสนุกสนานอะไรอย่างนี้
ดูดีฉันดูอยู่
อ๋อ
ไม่พี่ปุ๋ยเขารู้สึกว่าการรำเซิร์ฟมันแบบ กระปี้กระเป๋าคึกคืนดูสนุกสนานอะไรแบบนี
อ๋อ อันนี้ก็ คือความสามารถพิเศษของน้องๆนั่นเองแล้วคิดว่าเราได้อะไรจากการประกวดเวทีนี้บ้างคะ
้
ก็ได้เสริมสร้างบุคลิกภาพอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะบุคลิกภาพเราเป็นไงแบบมั่นใจขึ้นอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ ก็มั่นใจแล้วก็คือไม่ตื่นเต้นอะไรอย่าง
ค่ะ
เขามีเรียนด้วยนะตอนที่เขามาเก็บตัวมีกิจกรรม
เงี้ยค่ะ
มีเก็บตัวด้วยเหรอคะ
มีสอน คือเก็บที่มหาลัยนั่นแหละไม่ได้เอาไปนอนอะไรหรอกแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
คือเหมือนเอาไปเวิร์กช็อป
ทำกิจกรรมเวิร์กช็อป
ค่ะ
เรียนบุคลิกภาพมีสอนเดินเนาะ
ใช่ค่ะสอนบุคลิกภาพค่ะ
อืม ค่ะ
เสียดายปีนี้เราไม่ได้ไปสอนแต่งหน้าคิวแน่นอุรามากช่วงนั้น
แล้วน้องได้อะไรบ้างคะได้สาว
เปล่าครับ
ตอนนี้รุ่นพี่จีบเต็มเลย
เออ
ก็เสริมสร้างบุคลิกภาพครับแล้วก็การวางตัวที่ดีของสังคมครับผม
ค่ะ อ
ตอนนี้เราเป็นตัวอืย่างที่ดีของมหาลัยนะมีคนจับตามองถูกปะพอเรา
ม
ใช่ครับ
ได้ตำแหน่งปุ๊บแบบว่ามีคนเข้ามา
ก็มีครับ
เข้ามา <laughs> พี่
หรอ
เข้ามาทำอะไรคะ
ปุ๋ย เข้ามาทำอะไร
ก็เข้ามายินดีอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
อ๋อ
ครับผม
คือเราเป็นที่รู้จัก
ใช่ครับ
ค่ะมีแบบเดินไปแล้วผ่านสามแยก
เฮ้ย นี่มันดาวนี่นะ
เฮ้ย
เดือนอะไรอย่างงี้มีปะ
เดือนเดือน
เดือน
มีแบบนี้ปะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นครับ
อ๋อไม่ขนาดนั้น
มีคนมากรีดบ้าอะไรอย่างนี้
อันนี้อยู่แถวแถวเทเวศใช่ป่ะคะ
ว่า
ไม่ค่ะอยู่ตรง
ไม่ไม่ครับ
ไม่ใช่วิภาวดีอ๋อ
วิภาวดีดินแด งเทเวศกำลังจะประกวดเร็วๆนี้
อ๋อ ค่ะ
อืม
งั้นในตัวแทนเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแล้วให้
เดี๋ยวจะมีประกวดรวมของราชมงคล
เก้าเครือเก้าราชมงคลครับ
อันนี้ก็
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถือได้ว่าเป็นตัวแทนจะร่วมประกวดในครั้งนี้ด้วยป่ะคะ
ด้วยสิ
ด้วย
เป็นตัวแทนค่ะ
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้โ
อ่าฮะ
ครับผม
ห
ให้ประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยของตัวเองหน่อย
เดี๋ยวถามก่อนเลยว่าทำไมเลือกเรียนที่นี่รู้จักได้ยังไง
ค่ะ
ก็ สะดวกในการเดินทางมาครับ
ค่ะ
บ้านอยู่แถวนั้นเหรอ
เปล่าครับคือ
สายตาพี่ปุ๋ยแบบ
<laughs> เปล่าครับ คือบ้านผมอะอยู่แถวเสีย
บอกมาอยู่แถวไหน
ไปคุยกันสองคน
แถวสวนหลวง
อ๋อโอ้ย
แถวสวนหลวงครับครับผม
สวนหลวง
น้องบอกสะดวกน้องบอก
ไม่ครับ
ไม่ก็น้องก็มาอยู่
สะดวก
แต่ว่าผม
หอไง
ขึ้นทางด่วนพระรามเก้าแล้วก็มาลงตรงดินแดงได้เลยครับผมครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็อยู่
ผมครับ
ก็ถือว่าสะดวก
เทิร์นเข้าเลย
ใช่ครับครับผม
ค่ะสะดวกเดินทางสะดวกไม่ต้องชอบคณะไม่ต้องอะไรเอาแค่เดินทางสะดวกก็เรียนได้แล้ว
แล้วก็มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เด่นทางด้านบริหารครับ
อ
ครับผมื
อืม
ม
ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะที่นี่ถามนิดนึงว่าสอบเข้าใช่ปะ
สอบเข้าครับมีทั้งโควต้าสอบเข้าแอดมิชชั่นครับผม
ค่ะ
อันนี้คือสอบเข้า
สอบตรง สอบตรงครับ
ค่ะเรียนเศรษฐศาสตร์อยากทำอาชีพอะไรคะ
ครับผม ผมฝันไว้ว่าผมอยากมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง
ค่ะ
ครับผม
ทำเกี่ยวกับอะไรคะขายเครื่องสำอาง
ไม่ครับคล้ายๆแบบจะแบบคล้ายๆเปิดร้านอาหารให้แม่ด้วยครับแล้วก็อ่าครับ
อ๋อ
เฮ้ยชอบทำอาหารเหรอ
ก็ตอนนี้กำลังมีแบบ ศึกษาแนวทางอยู่ครับ
ค่ะ
คือน้อง
หรือชอบทำอาหารเหรอ
ยังไม่ปังอะไรครับ
คุณแม่ชอบไงพี่ปุ๋ยเขาเปิดร้านอาหารให้
แม่ครับแม่ครับ
อ๋อแม่ชอบทำ
แม่
คุณแม่ชอบ
อาหาร
แล้วเขาเรียนเศรษฐศาสตร์เขาจะไปคุมการ
ทำอาหารครับใช่ครับ
อื
เงิน
ครับก็พวกหลักการ
ม
บริหารเงินใน
บริหารเงี้ยครับผม
เดี๋ยวก่อนนะใครลงทุน
ร้านอย่างนี้ แม่
แม่ครับ
ไม่ไม่ครับก็ตอนนี้ผมก็เก็บตังค์อะไรอย่างนี้อยู่ครับผม
อุ้ย
โอ้ยเก่งอ่ะปีหนึ่งเก็บตังค์แล้ว
ตอนเรียนเก็บตังค์แล้วเหรอทำอะไรอ่ะ
ครับก็เก็บตังค์แบบคล้ายๆแบบถ้าเกิดสมมติผมปิดเทอมอะไรเงี้ยผมก็จะไปทำงาน
อ่ะเลิศอ่ะ
ทำงานอะไรอ่ะ
ทำอะไรคะ
พาร์ทไทม์อะไรเงี้ยครับ
ทำพาร์ทไทม์ตอนปิดเทอม
ครับผม ครับ
ทำอะไรจ๊ะ
อย่างเช่น
ก็อย่างเช่น
เช่น
เช็ตเตอร์กิลเป็น
ก็คือไปเป็น
อุ้ยน่า
พวก
พาร์ทไทม์ตามร้านต่างๆใน
รักเนาะ
พาร์ทไทม์ตังร้านครับร้าน
ช่วงปิดเทอม
ค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง
ต่างๆครับ
เอ้ยนั่นน่ะกลับมาที่น้องผู้หญิงดีกว่าค่ะยาวไปแล้ว
ครับผม
นั่นน่ะ โอเคค่ะถือว่าน้องเป็นคนขยันน่ารักเนาะแล้วก็วางแผนอนาคตด้วยนะคะ
วิตายนี่เขาปีหนึ่งเองอ่ะ
เออปีหนึ่งรู้จักเก็บเงินเก็บเงิน
ถึงขั้นจะเปิดร้านแล้วอ่ะจบมากี่ปีแล้วอ่ะยังเปิดอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
ใช่ ยังไม่มีปัญญา
เราจะเปิดร้านตั้งนานแล้วเราก็ไม่เปิด
เอามาที่น้องผู้หญิงกันบ้างดีกว่าค่ะเรียนด้านการเงินเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะมีความฝันไหมเหมือนเขาอยากทำอะไร
ก็อยาก ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะก็เปิดร้านเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อหนูชอบทำเบเกอรี่เหรอ
ตามสไตล์ผู้หญิง <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากเปิดร้านเบเกอรี่ แล้วอยากประกวดนางงามไหม อยากเป็นดาราไหม
อยากค่ะ
ค่ะ
เอออยากเข้าวงการหรือเปล่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาในกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จากบ้านนอกสู่เมืองฟ้า อยากเป็นดาราค่ะ
ไม่อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
<laughs> ชุมพรค่ะ
ชุมพ
อ๋ออยู่ชุมพร
ร มีไอดอลไหมคะ
เป็นลูกครึ่งปะ
ค่ะไอดอลก็พี่ชมพู่ค่ะ
พี่ชมพู
นี่เป็นลูก่ครึ่งปะ
ลูกครึ่งค่ะ
เออเห็นวันนั้นก็ประกาศชื่อแบบเป็นแบบ
อืม ค่ะ นามสกุลน้อง
ชื่อน้องยาวมาก
ใช่ นามสกุลชื่อน้องเนี่ยอ่านยากมากเลยค่ะ เป็นลูกครึ่ง
วาเนสซ่าอูเร
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
โอ้ยเหมือนกันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจอญาติปะเนี่ย
สวิตฝั่งพ่อหรือฝั่งไหน
ฝั่งพ่อค่ะ
ฝั่งพ่อ
พ่อค่ะ
เฮ้ย เป็นลูกพ่อเดียวกันปะเนี่ย
คนละพ่อดูจากนามสกุลสิพี่เพียส
เออเขาชอบผู้หญิงไทยเนาะ
อ๋อเขามาเจอ
ลูก
ค่ะ
กัน
ครึ่งสวิตหน้าตาดีค่ะพี่ปุ๋ย
อ่ะกลับมาที่น้องกันบ้างดีกว่านะคะ ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนเยาวชนแล้วเราก็เหมือนมีตำแหน่งด้วย
ค่ะ
เราคิดว่าเราจะสร้างสรรค์อะไรเพื่อสังคมคะ
อุ๊ย
ก็
ดูมีสาระพี่เพีย
ดูเป็นนางงาม
น้องจะทำอะไรต่อไปให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ก็คงเป็นตัวอย่างที่ดีอะค่ะตั้งใจศึกษาเราเรียนค่ะ
ค่ะ น้องผู้ชายคะ
ก็เช่นกันครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับมหาลัยและก็ทางสังคมครับ
ค่ะ ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ครับผม ก็ตอนนี้มีที่เพิ่งผ่านไปนะครับเป็นพิธีการไหว้ครูครับ
ค่ะ
อืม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 
ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็อัญเชิญตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยครับผม
ใช่
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าให้ติดตาม Facebook ที่นุ
อันนี้เป็นของน้องนุนะคะ
น้องนุ
น้องผู้ชาย
ขึ้น Facebook กับ IG ให้ก็สามารถไปติดตามน้องๆได้เผื่อเวลามีผลงานอะไรน้องๆก็จะได้อัปเดตผ่านทาง
ค่ะ
Facebook แล้วก็ IG ด้วยค่ะ
หรือใครมีกิจการอะไรนะคะพาร์ทไทม์รับนะปิดเทอม
ของดาวไม่ขึ้นเหรอคะ
ครับผม
ของผู้หญิงไม่ให้ติดตาม
ติดตามแต่เดือน
ไม่
ไม่ให้
ค่ะ
ติดขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบเราให้วนขึ้นอีกหนึ่งรอบนะคะ
ติดตาม ขึ้นไปแล้ว อีกทีสิคะ
ใช
เดี๋ยวถามนิด่นึงมีไอดอลคุณชมพู่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีไอดอลไหม
เป็นแบบไอดอลคือพ่อครับผม
โอ้โห
ไอดอลคือพ่อครับไม่ใช่คนอื่นคนไกลอะไรครับ
ทำไมคะเราถึงแบบ ยึดถือคุณพ่อเป็นไอดอล
คือ คุณพ่อเนี่ยเมื่อก่อนยากจนครับ
ค่ะ
แล้วท่านผลักดันตัวเองขึ้นมา ครับก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมได้เสมอครับ
ค่ะ
ครับผม
ยากจนนี่คือแบบล้มละลาย
ไม่ครับคือว่าเมื่อก่อนคือ
คือไม่ อืม
ปู่กับย่าเนี่ย เป็นคนจนครับแล้วมีลูกสี่คนครับผม
ค่ะ
คือเขาก็สร้างเนื้อสร้าง
อืม
สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองครับ
ตัวแล้วก็ สร้างครอบครัวจนมาถึงวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ส่งลูกเรียนแล้ว
ก็คือจากคนที่
ครับผม
ลูกก็เก่ง
เคยลำบากมาก่อนทุกวันนี้ก็สุขสบายขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพอรุ่นลูกเขาก็จะทำกิจการอย่างที่บอกเมื่อกี้
อ่าครับ
อืมโอ้โหถ้าใครได้น้องคนนี้เป็นสามีโชคดีมากนะ
เปิดร้านอาหาร
น้องเก่งนะคะ
แม็กนัมสนใจไหม
น้องเก่งแล้วก็แบบมีความคิดอะไรอย่างงี้ไงนะ
ขอบคุณครับ
สอนลูกบ้างสิ
ค่ะ
เนี่ยเวลาฟังอะไรไปจากรายการอ่ะเอาไปใช้ที่บ้านที่ครอบครัว
พอดีที่บ้านไม่เคยยากจนค่ะคุณแม่ก็เลยแบบเฉยๆกับเรื่องพวกนี้
โอ้ย
จะหมดเวลาแล้วนะคะ ให้น้องๆฝากเนาะถึงรุ่นน้องค่ะบางทีใช่อยากจะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ที่จะมาเรียนที่นี่ เชิญชวนน้อง อ่ะมีอะไรดี
ครับผม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูนาถนะครับเด่นทางด้านการบริหารครับมีทั้งหมด2คณะคือคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศครับและอีกหนึ่งคณะคือคณะศิลปศาสตร์ครับครับผมแล้วถ้าน้องๆสนใจครับที่จะเข้าเรียนศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถครับตอนนี้เปิดรับสมัครระบบโควต้านะครับ ถึง 31 ตุลาคมนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับสามารถเข้าที่เว็บไซต์ www.cbc.ac.th ได้ครับผม
ค่ะโอ้โหข้อมูลเป๊ะนะคะอ่ะน้องผู้
ครับผม
เนาะ
หญิงค่ะ
เชิญชวนน้องๆมาเรียนที่
ค่ะ
ค่ะ
นี่
ค่ะก็อย่างที่ เดือนได้บอกไว้แล้วนะคะก็เด่นทางด้าน เทคโนโลยีนะคะแล้วก็เรื่องการบริหารธุรกิจก็ไม่แพ้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะโอเควันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมาก
เดี๋ยวน้องจะมีการประกวดรวม
อ๋อเดี๋ยว
เลยให้ไปอ่านอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะคะทุกอย่างเคล็ดลับจะอยู่ในนี้ตลอดชีวิตพี่อยู่ในเล่มนี้
ผ่านมา100 กว่าปี
ซึ่งผ่านมา100 กว่าปีแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่จะจองไว้เวลา
นะคะก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จนะคะทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานแล้วก็ตามความฝันนะคะที่วางไว้ขอบคุณมากๆเลยค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะสวัส
ะ
ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ
ดีค่ะ
เราพักโฆษณากันสักครู่ค่ะ